สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงความรักนะคะ คนโสด สถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่มีครอบครัวนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ นะคะ ก็สถานะไม่ชัดเจนเนี่ยก็ตั้งแต่เริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนสามสี่ห้าเดือนจนถึงปีกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ถ้าตรงกับท่านใดก็ลองปรับสมดุลกับท่านดูนะคะ และทุกครั้งเนี่ยนะคะที่ฟ้าจะทำนายฟ้าก็จะระลึกถึงครูบาอาจารย์นะคะ ขอบารมีท่านเนี่ยให้ผลคำทำนายนะคะ แต่ละหัวข้อเนี่ยให้ตรงนะคะ และใกล้เคียงกับนะคะ พลังงานชาวราศีตุลมากที่สุดนะคะ ก็มารับชมรับฟังกันดูนะคะ ค่ะ ก็ขอพลังงานนะคะ ชาวโสดนะคะ ราศีตุลในช่วงเดือนเอ่อตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ นะคะ ฟ้าก็จะเป็นตัวแทนนะคะ สลับไพ่แล้วก็เลือกไพ่ให้นะคะ ขอพลังงาน สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ราศีตุลนะคะ ช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ขอพลังงานด้วยนะคะ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนเลือกไพ่ให้นะคะ คนมีคู่มีครอบครัว ขอพลังงานคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ คนมีคู่มีครอบครัวชาวราศีตุลช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ขอพลังงานนะคะ ฟ้าก็จะ เลือกไพ่ให้นะคะ พลังงานชาวโสดราศีตุลนะคะ มาดูที่ทางพลังงานคุณกันนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ นะคะ คุณได้พลังงานเอ่อ Six of Swords นะคะ คุณได้พลังงาน Ten of Wands นะคะ แล้วคุณก็ได้พลังงาน Devil นะคะ เป็นพลังงานที่นะคะ ต้องบอกก่อนว่าบางท่านบางเกณฑ์ตามบางพลังงานเนี่ยเหมือนจบออกนะ จากพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่นะ รักเราสองสามคนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่พยายามแล้วพยายามอีกก็ยังไปต่อกันไม่ได้ แล้วก็มีความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่าซ่อนเร้นไม่ชัดเจนไม่เปิดเผยสักทีคุณก็เบื่ออะไรเงี้ย คุณก็ถอยพักออกมา ไม่เป็นไรค่ะ ท่านใดที่เป็นพลังงานในรูปแบบนี้นะคะ เนี่ย ก็ขอให้คุณนะคะเนี่ย เยียวยาหัวจิตหัวใจนะคะ เหมือนพลังงานนี้เลย Six of Swords นะคะ คุณจะมีพลังงานที่คุณจะคิดนะ ว่าเออฉันก็ขอแบบอยู่สวยสดรอเยียวยาหัวจิตหัวใจอะไรอย่างเงี้ย ถ้ายังไม่เจอใครที่ใช่หรืออะไรก็ตามแต่คุณก็ขออยู่แบบว่าเนี่ยมีความสุขกับครอบครัวไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นพลังงานในรูปแบบนี้เลยนะคะ ก็ดีค่ะ ถ้าคุณคิดแบบนี้นะ ก็ถ้าไม่ใช่นะเราก็ปล่อยค่ะนะเพราะฟ้าก็เชื่อว่านะความรักดีๆมีอยู่แน่นอนนะคะ ก็ขอให้คุณเยียวยาหัวจิตหัวใจให้ดีนะคะ เพื่อที่จะพบรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน เพราะว่าในชาวโสดนะคะเนี่ย รวมถึงชาวโสดพลังงานแบบนี้ แล้วก็ชาวโสดที่รอคอยความรัก แล้วก็เหมือนกับว่าเจอใครก็ยังไม่ถูกใจสักที คุณก็เข้ามารับชมรับฟังว่าเอ๊ะแล้วเดือนนี้จะมีไหมนะ พลังงานจะเป็นอย่างไร ก็บอกเลยว่าเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทิศทางดวงพลังงานความรักชาวโสด คุณก็จะมีคนเข้ามาอ้อยมาจีบคุณนะทำให้คุณเนี่ยนะอาจจะต้องถูกจริตถูกใจนะตัดสินใจอีกครั้งว่าบางท่านบางเกณฑ์พลังงานอาจจะสานสัมพันธ์กันไปในทางที่ดีกันเลยทีเดียวก็ปังปุริเย่นะคะเพราะว่าจะมีคนเข้ามาอ้อยมาจีบคุณนะมีกับคนแบบมีฐานะด้วยเข้ามาจีบนะคะถึงกระนั้นเนี่ยก็จะมีคนที่เหมือนมีเจ้าเข้าเจ้าของแบบเหมือนผู้เหมือนคนเจ้าชู้เข้ามาจีบมาอ้อยคุณก็ขอให้คุณเช็คดูให้ดีนะคะนะถ้าเป็นคนในลักษณะแบบนี้คุณก็นะก็ดูอีกครั้งนะคะเพราะว่าเราจะได้ไม่ผิดหวังเรื่องความรักนะคะก็นะคะฟ้าก็พูดอีกครั้งหนึ่งว่า สรุปให้อีกครั้งนะคะคุณชาวโสดนะคะถึงแม้ว่าคุณเนี่ยที่เป็นในรูปแบบนี้นะคะเยียวยาหัวจิตหัวใจถ้าไม่เจอรักที่ใช่ก็อยู่สวยสดหล่ออยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขอะไรเงี้ยถึงกระนั้นคุณก็บอกเลยดวงพลังงานความรักชาวโสดเนี่ยปังปุริเย่ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ ท่านที่รอคอยความรักไม่เจอความรักที่สมหวังสักทีเดือนนี้คุณก็มีโอกาสดีอีกเพราะดวงเปิดคุณอาจจะเจอความรักที่ถูกจริตถูกใจกับคุณนะทั้งสายการงานนะมาจาก ทางโลกสื่อโซเชียลอะไรต่างๆถ้าสื่อโซเชียลอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมขอให้คุณสแกนกรรมให้ดีนะคะแล้วก็มีคนมีฐานะเนี่ยเข้ามาจีบมาอ้อยนะคะแล้วคนมีมีคนเจ้าชู้ด้วยเข้ามาก็ขอให้คุณดูให้ดีนะคะแล้วก็อ้อระวังด้วยนะคะจะมีคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของอะแอบมาอ้อยมาจีบคุณด้วยก็ขอให้คุณดูให้ดีนะคะ ค่ะฟ้าก็เหมือนเดิมนะคะดึงจากไพ่ทอเรียสนะคะลักษณะสีผิวที่จะเข้ามาหาหนุ่มโสดชาวโสดราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ นะคะลักษณะแบบอวบคล้ำนะคะ ลักษณะแบบผิวสองสีบางนะคะลักษณะแบบ ขาวบ้างนะคะก็เป็น guideline ให้นะคะก็อย่าไป take it serious นะคะก็ถ้าตรงโดนใจก็นะลักษณะนิสัยบุคลิกเพิ่มเติมจาก Love Tarot นะคะ ลักษณะแบบ Queen of Wands นะคะเขาหรือเธอคนนั้นก็จะดูแบบดูดูเซ็กซี่ดูทำงานเก่งนะคะก็คุณก็ดูเอานะคะว่าคุณชอบแบบนี้ไหมดูดีด้วยนะคะลักษณะแบบ The High Princess นะคะเขาหรือเธอคนนั้นก็จะดูดีนะคะเป็นผู้หญิงในอุดมคติเป็นผู้ชายในอุดมคตินะคะ ลักษณะแบบ The High Princess นะคะเขาหรือเธอคนนั้นจะดูแบบดูลึกลับดูน่าค้นหาดูดีดูมีเสน่ห์นะคะก็ดูเอานะคะว่าชอบแบบไหนนะคะก็ชาวโสดก็ขอให้คุณนะคะเจอคนรักที่ใช่นะคะ สถานะไม่ชัดเจนนะคะชาวราศีตุลเนาะท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนพลังงานของคุณมาดูกันนะคะได้พลังงานอะไรนะคะคุณได้พลังงาน The Hangman นะคะคุณได้พลังงาน Five of Wands นะคะเป็นพลังงานที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันท่านใดที่เป็นพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่ดีแล้วขอให้ดีขึ้นไปนะคะแต่ในท่านใดที่เป็นในรูปแบบนี้นะเพิ่งเริ่มต้นคบกันเองนะคุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนเหมือนความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นคบกันทำความรู้จักอ่ะเหมือนคุณก็คิดมากเครียดนะบางกำค่ำคืนนอนไม่หลับกันทีเดียวเลยเนี่ยห้อยหัวกันเลยทีเดียวนะคะก็นะคุณจะมีข้อขัดแย้งมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นทัศนคติอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยบางทีพูดกันก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็บางท่านในการทำงานเนี่ยก็เหมือนอยู่ไกลกันด้วยนะเหมือนรอคอยที่ต้องมาเจอกันแถมยังบางครั้งเนี่ยคุยสื่อสารกันก็ไม่ค่อยเข้าใจอีกนะคะนั้นฟ้าก็สรุปให้เลยว่าพลังงานของคุณนะคะในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันนะคุณจะมีอารมณ์พลังงานในรูปแบบนี้เลยนะเครียดนะมีการรอคอยแบบนะต้องมาเจอกันแล้วก็พูดกันไม่ค่อยเข้าใจด้วยนะทำให้คุณมีพลังงานกังวลนะกลางค่ำคืนนอนไม่หลับ ก็ถ้าคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะที่เป็นพลังงานในรูปแบบนี้ ก็อย่าให้ไพ่ดูเรานะคะคุณก็ปรับสมดุลพลังงานนะคะเพิ่งคบกันเองนะเพิ่งเริ่มต้นคบเองใจเย็นๆนะดูทิศทางพลังงานความรักความสัมพันธ์ปรับสมดุลพลังงานนะคะถ้าคุณเนี่ยคิดว่าเออบุคลิกหรือเขามีสิ่งใดที่ถูกจริตถูกใจคุณ นะที่คุณอยากจะพร้อมเรียนรู้กับเขาแล้วเขาหรือเธอคนนั้นไม่มีใครจริงๆคุณเช็คแล้วคุณก็ลองนะคะเนี่ยปรับสมดุลพูดคุยกันทำความเข้าใจกันนะคะเพื่อที่ว่าจะได้พัฒนาความความรักความสัมพันธ์เนี่ยไปในอีกเลเวลนะคะเนาะเพราะว่าเนี่ยถ้าคุณเครียดมีความไม่เข้าใจวิตกกังวลแล้วทิศทางพลังงานความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางใดถูกไหมคะเดี๋ยวเนี่ยนะเครียดคิดมากนะแล้วก็เดี๋ยวจะไม่สวยไม่หล่อนอน แบบนอนไม่ดีอ่ะเดี๋ยวมึนนะคะหาหนทางไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าก็อยากให้ปรับสมดุลพลังงานนะคะนะเพิ่งคบกันเองเนอะเพิ่งรู้จักกันเองนะคะ พลังงานสำหรับท่านที่คบกัน สาม สี่ ห้า เดือนนะคะชาวราศีตุลนะคะในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ดูทิศทางพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณกันนะคะคุณได้พลังงาน The Lovers นะคะคุณได้พลังงาน Seven of Pentacles นะคะเป็นพลังงานที่บอกเลยว่าทิศทางของคุณนะคะท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกัน สาม สี่ ห้า เดือนเนาะในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะคุณเนี่ยทั้งคู่นะคะถูกจริตถูกใจกันมากเลยนะคะเนี่ยแบบถูกถูกใจจนกระทั่งคิดว่าเอ๊ะ คุณเนี่ยจะพูดคุยกันเลยในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ว่า คุณเนี่ยนะ จะมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะคิดว่าเออ เราเนี่ยชัดเจนกันไหม นะบอกเลยว่าคุณจะมีความมีคุณทั้งคู่ไว้เวอร์ซ่ากลับมาได้เขาก็คิดหรือคุณก็คิดหรืออาจจะคิดกันทั้งคู่ว่าเรามาพูดคุยคิดกันว่าเราจะพัฒนาความรักสัมพันธ์นี้แบบชัดเจนตกลงคบกันคุยกันแบบนะเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ยก็จะมีอารมณ์ในรูปแบบนี้เลยนะคะก็นะคะชาว ราศีตุลคะถ้าท่านใดที่มีพลังงานนะเข้ามารับชมรับฟังเป็นในรูปแบบนี้ฟ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอให้อวยพรให้นะถ้าคุณทั้งคู่ใช่ถูกจริตถูกใจจริงๆแล้วเช็คแล้วว่าเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยไม่มีใครจริงๆนะคะคุณก็นะขอให้เดินดำเนินความรักความสัมพันธ์แบบนี้ แบบว่าโดยที่ไม่ติดขัดปัญหาใดๆเลยนะคะถ้าตกลงเป็นแฟนกันยังไงฟ้าขออวยพรให้ความรักครั้งนี้สมหวังนะคะก็จะคบกันได้นานมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับคุณทั้งคู่แล้วก็บุญธรรมกรรมแต่งด้วยนั่นเองนะคะก็ขอให้มีความรักสุขสมหวังนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่คบกันนะคะ หกเจ็ด เดือนจะปีนะคะชาวราศีตุลเนาะในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ มาดูทิศทางพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณกันนะคะ ได้พลังงานเอ่อ Page of Pentacles นะคะคุณได้พลังงาน Devil นะคะ คุณได้พลังงานเอ่อ Knight of Cups นะคะเนี่ยเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่า คุณทั้งคู่นะคะที่คบหาดูใจกันอยู่ หกเจ็ด เดือนจะปีอะเนาะคุณมีความแบบเนะลุ่มหลงกันมากเลยทีเดียวนะคะนี่ต้องบอกก่อนนะคะแล้วคู่ของคุณเขาหรือเธอคนนั้นหรือตัวคุณเองไว้เวอร์ซ่ากลับกันได้นะเขาก็อยากให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะเปิดเผยชัดเจนนั่นเองเพราะต้องบอกก่อนว่า บางท่านบางเกณฑ์บางพลังงานเนี่ยก็คบกันแบบลับๆไม่ค่อยเปิดเผยให้ใครได้รับรู้อย่างเงี้ยนะมาช่วงหนึ่งแล้วก็ต้องบอกก่อนว่ามีบางพลังงานเป็นในรูปแบบนั้นนะคะแต่ท่านใดที่ เอ่อไม่ได้เป็นในรูปแบบนี้ขอมีความสุขความสมหวังยิ่งขึ้นไปนะคะแต่ท่านใดที่เป็นในรูปแบบเนี้ยแบบคบกันแบบลับๆไม่เปิดเผยแล้วก็หลงนะชอบกันมากนะคะเอ่อเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะนะคิดตัดสินใจ นะจะเปิดเผยให้ นะ คุณน่ะคุณทั้งคู่จะเปิดเผยให้คนน่ะ ครอบครัวของคุณทั้งคู่ได้รับรู้นะคะว่าคบกันอย่างเงี้ยแล้วก็ บางท่านบางเกณฑ์ตามพลังงานเนี่ยก็จะมีพลังงานที่คบกันชัดเจนมากขึ้นไปอีกและบางท่านเนี่ยก็ตกลงคบกันแบบจริงจริงจังเป็นแฟนกันเลยก็มีด้วยนะคะเนี่ยเพราะพลังงานเขาหรือเธอคนนั้นอ่ะเขาได้พลังงาน The Hierophant นะคะแล้วเขาได้พลังงาน Temperance นะคะได้พลังงาน The Tower นะคะเขาก็คิดตัดสินใจเหมือนกันคิดทบทวนกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าเออเนี่ยเรานะเนี่ยคบกันมาเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบก็คือชอบกันมากคุณทั้งคู่แบบถูกจิตถูกใจกันมากผูกจิตแบบว่านะเหมือนลุ่มหลงกันเลยทีเดียวนะคะก็ เขาก็คิดตัดสินใจว่าอยากให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะชัดเจนเปิดเผยให้คุณทั้งให้ครอบครัวคุณและเขาได้รับรู้นะคะเนี่ยนะบางท่านเป็นเกมพลังงานเนี่ยก็อยู่ไกลกันด้วยนะไม่ได้อยู่แบบใกล้กันมากเงี้ยอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างอะไรเงี้ยก็ก็เป็นได้ด้วยเหมือนกันนะเป็นพลังงานในรูปแบบนี้ก็บอกเลยฟ้าสรุปให้เลยว่าพลังงานแบบนี้ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ นะคุณทั้งคู่จะคิดตัดสินใจจากที่คบหาดูใจแบบว่าไม่ได้เปิดเผยเงี้ยคุณก็จะชัดเจนและเปิดเผยมากขึ้นนะคุณทั้งคู่จะคิดตัดสินใจตกลงคบกันจริงจังชัดเจนเป็นแฟนอ่ะฟ้าพูดอีกครั้งนะคะแล้วก็เปิดเผยด้วยนะคะเพราะว่ามีพลังงานที่รุ่มหลงกันมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ พลังงานแบบนี้นะคะก็ขอขอให้คุณนะคะคิดตัดสินใจนะคะก็ถ้าคุณ คิดแล้วว่าคุณทั้งคู่เนี่ยนะถูกจริตถูกใจใช่กันจริงๆคุณก็นะขอให้สานสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแบบไม่ติดขัดปัญหาใดๆนะคะฟ้าก็ขออวยพรให้มีความรักที่สุขสมหวังนะคะพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะนะ คนมีคู่มีครอบครัวนะคะชาวราศีตุลนะคะในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ดูทิศทางพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณกันนะคะก็เหมือนเดิมทุกคลิปพลังงานคู่ครองคนรักท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะคะแต่พลังงานท่านใดที่เป็นในรูปแบบนี้นะ Five of Cups นะคะ Seven of Swords โอ้โหเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่านะไม่ไม่คุณหรือว่าคู่ของคุณนะคุณลองไปสังเกตพลังงานดูนะคะว่าอ่านะคุณก็คิดมากเนี่ยพลังงานความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ เนี่ยนะจะมีพลังงานอารมณ์ที่คิดว่าเอ๊ะเหมือนมีอะไรทำอะไรลับหลัง นะทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดไม่พอใจนะแล้วก็ไม่เข้าใจทำให้ดูอึมครึมเนี่ยบางคู่บางเกณฑ์ทางพลังงานเนี่ยก็หันหลังให้กันไม่คุยกันเลยนะเนี่ยแต่สุดท้ายท้ายสุดอะตัวคุณเองอะชาวราศีตุลคุณจะอึดอัดนะเพราะว่าคุณก็ไม่รู้ว่าเออต่างคนต่างแบบมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นหรือทำอะไรไม่ไม่ถูกต้องกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณก็คิดว่าเออนั้นฉันก็ขอแบบพูดคุยหันหน้าพูดคุยเนี่ยคุณได้พลังงาน Ace of Swords Two of Pentacles คุณจะปรับสมดุลพลังงาน พลังงานนะคะพลังงานแบบเนี้ยคุณจะหันหน้าพูดคุยกันที่สิ่งที่ไม่เข้าใจกันว่าเป็นอะไรอย่างไรนะเออมีอะไรที่ปิดบังไหมเนี่ยคุณสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยคุณจะหันหน้าพูดคุยกันทุกปัญหาเคลียร์ทุกปัญหานะคะ เนี่ยพลังงานแบบต้นร้ายปลายดีนั่นเองนะคะก็สุดท้ายท้ายสุดคุณจะเคลียร์ทุกปัญหานะแล้วก็จะมีความรักนะคะกลมเกลียวมีความเข้าใจกันสุขสดชื่นสมหวังกันมาก เลยทีเดียวนะคะแต่ก็ถึงตอนนั้นฟ้าไม่อยากให้เป็นพลังงานแบบนี้ไปตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าก็อยากให้เป็นพลังงานที่ดีตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ คนมีคู่มีครอบครัวชาวราศีตุลนะ ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังพลังงานในรูปแบบนี้ก็ปรับสมดุลอารมณ์นะคะ คุณก็เนี่ยอย่าไปคิดมากเขาก็อาจจะแบบคิดเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคู่ของคุณคิดมากคุณก็คุณก็ปรับสมดุลนะ พูดคุยกันหันหน้าพูดคุยกันกับคู่ของคุณ หรือถ้าเป็นตัวคุณคิดมากว่าคู่ของคุณไปทำอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คุณก็ปรับสมดุลถามพูดคุยกันเพื่อปรับทัศนคติด้านอารมณ์ความรักความรู้สึกให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะนะ เพราะว่าอารมณ์พลังงานความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเป็นคือถ้ามันไม่ดีอึมครึมนะเดี๋ยวจะเครียดนะแล้วบางบางท่านเนี่ยอาจจะ อาจมีแบบว่าเหมือนกับหาหนทางด้านอื่นไม่ออกแก้ปัญหาชีวิตด้านอื่นไม่ออกกันเลยทีเดียวเพราะว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์เนี่ยบางทีถ้าอึมครึมแล้วเนี่ยนะมันก็ทำให้แบบไม่อยากจะดำเนินชีวิตด้านอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานความรักความสัมพันธ์เนี่ยฟ้าก็เลยบอกว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ นะถ้ามีคู่รักคู่ชีวิตที่ดีอยู่แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเรียนรู้ทำความเข้าใจปรับสมดุลนะคะเพราะพลังงานความรักดีๆเนี่ยก็จะช่วยขับเคลื่อนนะคะให้ทุกปัญหาทั้งสุขและทุกข์เนี่ยผ่านไปได้ดีด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็ปรับสมดุลนะคะชาวราศีตุลนะคะก็อยากให้มีความสุขไปทั้งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ เลยนะคะฟ้าขออวยพรให้คุณเคลียร์ทุกปัญหาและให้มีความสุขทั้งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ เลยนะคะชาวราศีตุลนะ ค่ะก็ทุกพลังงานเลยนะคะทั้งชาวโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะก็ท่านใดที่ต้องปรับสมดุลด้านพลังงานความรักอารมณ์ความรักความรู้สึกนะก็ปรับปรับสักนิดหนึ่งนะคะเพราะพลังงานดีๆนะก็เราจะทำให้แก้ไขปัญหาทุกสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นไปได้อย่างแน่นอนนะคะและพลังงานดีๆเนี่ยนะก็จะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาอย่างแน่นอนฟ้าก็นะขอให้คุณมีความรักที่สมหวังนะคะก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพทั้งกายและใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ